กรมการพัฒนาชุมชนโชคดี เราได้รับความกรุณานะครับจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ แล้วก็ท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่จะจัดพื้นที่เพื่อที่จะให้พี่น้องโอท็อปทั่วประเทศเนี่ยได้หมุนเวียนกันมาที่จะเอาสินค้ามาวางจำหน่าย ก็อย่างเช่นหัวลำโพงเนี่ยที่จะ move มาอยู่ที่บางซื่อเนี่ยก็มีเตรียมการที่จะจัดพื้นที่ให้กับการวางจำหน่ายสินค้า นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็กำลังมีการพูดคุยกันในแง่ของการจะเสริมศักยภาพของชุมชนโดยการใช้พื้นที่สองข้างทางของทางรถไฟ ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับเส้นทางของรถไฟเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่สอดคล้องกับแนวนโยบายที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กรุณามอบไว้ว่าสองข้างทางไม่ว่าจะเป็นถนนก็ดีทางรถไฟก็ดีเนี่ยทำไงให้มันสวยงามอันจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ที่ ยอดเยี่ยมมากก็เป็นเรื่องที่ทางรถไฟกับทางกรมการพัฒนาชุมชนได้ช่วยกันอยู่ครับ ปัจจุบันนี้หมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีเนี่ยก็มี เพิ่มเติมขึ้นมานะครับใกล้จะ สี่พัน แล้ว เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนเราเนี่ยก็เลยทำระบบ จี ไอ เอส เป็น Tour from Home นะครับคือเที่ยวจากบ้านได้ก็เชิญชวนท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ EingEing ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ